นี่มาดูคันนี้ต่อเดี๋ยวอันนี้ Pajero นะน่าจะเป็น Pajero ฮะ เนี่ยเพจมีอยู่ เนี่ย Dakar Rally ครับผม1958 Pajero ครับผม นี่ก็จะเป็นสเปคคร่าวๆนะของเครื่องนะฮะ เครื่องจะเป็น 4G 54นะฮะ ECI ฮะดูเขาดีกว่า นี่ฮะ เนี่ย โช้คเป็นอะไรเอ่ยโช้ค ล้อ ดูฮะ คันนี้เหมือนผ่านการใช้งานมาเยอะอันนี้ที่เติมน้ำมันนะอันนี้ เนี่ยคร่าวๆอะดู อันนี้รถดาก้านะฮะอันนี้ เราไปดูฝั่งดูข้างในดีกว่า ดูข้างในเขาอะ เนี่ยข้างในนะดูว่ามันจะเป็นเบาะประมาณนี้ ประมาณนี้ ดูข้างหน้าดีกว่า นี่ฮะประมาณนี้ครับผม ก็เราไม่มีอะไรเยอะนะแต่ว่าเขาน่าจะเซตมาดีฮะดูกันแทงเขา กันแทงเขาใหญ่มากเลยครับกันแทง นี่ฮะ ก็วิ่งดาก้านะอันนี้น่าจะปลดระวางกันหรือเปล่าน่าจะไม่ได้วิ่งแล้วจะเป็นรุ่นใหม่แล้วผมว่า โอเคครับมันก็จะประมาณนี้ครับผมไปดูคันอื่นกันดีกว่า นะครับผม อันนี้เป็นเครื่อง4G 54นะฮะผมที่ใครอยากรู้นะเครื่องอะไร ครับผมเดี๋ยวไปดูคนอื่นครับผม